แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตครม.เคาะเพิ่มงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้าน เพื่อเป็นการใช้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ อัปเดตข้อมูลค่ะจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้านะคะ โดยได้อัปเดตว่าที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท สำหรับเป็นงบกลางรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ ที่เดิมไม่ได้กำหนดไว้จำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท และเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ สำหรับการกำหนดวงเงินงบเพิ่มเติมปี หกเจ็ด ในครั้งนี้ เพื่อดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา สำหรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลโดยใช้จ่ายจาก สาม แหล่งเงินนะคะ ได้แก่การบริหารจัดการงบปี หกเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท การดำเนินการผ่านหน่วยงานภาครัฐจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท และงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต จะต้องลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการให้ทันภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สามารถเบิกจ่ายงบเพิ่มเติมปี หกเจ็ด ได้ทันภายในวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะคะ และสอดคล้องตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบวินัยการเงินการคลังทั้งนี้เพื่อให้ดำเนินการได้ทันภายในปีงบประมาณ หกเจ็ด จึงต้องนำผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการที่เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคนมาร่วมโครงการก่อนในเฟสแรกนะคะ